ปลุกลูกตั้งแต่ตี 3 ลุกมาว่าน้ำมันเบิด ถ้าให้ฮ้านเขาเปิดจั่งไปซื้อ <laughs> เมื่อคืนได้กินข้าวนะ 2 ทุ่มกว่า สบายดีท่านผู้ชม งมเมิดอันดูดน้ำ งมเมิดไถนา กินข้าว 2 ทุ่มกว่า เพื่ออาบน้ำแล้วละ 3 ทุ่มกว่า เสียได้ซะ พี่น้อง บ้านสะเลงเง้งนะมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวเด้อ
บ้านสะเลงเง้งนะมาอีกแล้ว โอ้ มื้อนี้คือสิบ่ได้หาบ
คนละข้าง
บ่เบิดก็บ่ให้แล้วบาดนี้นะ ไว้หาบปีหน้า หาบปีนี้เบิดหลายมันก็เนาะ ปีหน้าไผสิได้หาบ
เบิดงวดเนาะ
ปีหน้าจั่งมาหาบ
หามันปลงใหม่ก่อนเนาะ
เออ
ปีหน้าไว้มาเกี่ยวหญ้า
หั้นเด้นะ เอาน่ะ เอาหญ้านั่นน่ะเมือไพ มีแต่หญ้าหั้นแหละบาดนี้นะ
ซะก่อน
เอาเมือไพปันกันโลดแล้ว
มึงมามุงยังไง
เฮาสิเฮ็ดหั้นเด้นะ สิอึดหยังแนวมุง กระท่อมมัน
หญ้ากู
กระท่อม เฮาสิเฮ็ดกระท่อมนั่งนี่เด้
แล้ว
กินข้าวตำบักถั่วปิ้งหมูพี่น้องเอ้ย สวัสดียามเช้า
ๆ หญ้ากูเท่าไรไผ
มื้อนี้เลขออกบ่มื้อนี้บ่
ออกคือเก่า
โอ้ย กูพันเฮ็ดหญ้าคู่ว่านี่บ่เห็นจะกูเล่านะ
ถืก
พวกกินข้าวที่ถืกบ้าบ่ไผสิได้ซื้อ
เลขเวียดบ่
เออ เลข 6 โมงน่ะ
นาน
เนาะ 66
ป๊า
กูว่ากูพันเฮ็ดหญ้าคู่ชาวบ่ฟ้าคือบ่ซื้อบ่เฮ็ด
โอ้ย ไปเว้านำเขาผู้บ่ซื้อเลข เฮายังว่าซื้อแน่
เขาน่ะ
โอ้ย เฮาบ่ได้ใส่ใจยาย เขาจะเฮาก็ซื้อแล้วเลขเวียด 5 โมง 6 โมงเท่านั้น
สองเวลาเนาะ
นี่นะ ตั้งแต่มื้อนะ เขาเจ้าก็ลืมติบข้าว น้องซิโน เอาเมือให้เขานั่นแหละ บ่แม่นของไอ้หล่าบ่
บ่ บ่
ของบักมุมเนาะ ลืมเฮาติบข้าว พี่น้องเอ้ย ได้หาไปลืมเฮาติบข้าว
คนหนึ่งได้แบก
เออ ผู้หนึ่งได้แบก ผู้หนึ่งได้อุ้ม
ผู้ได้แบกเมือคนละทางนะ
เออ
ห้องฮักบ่เห็น
บักขอด บักขอดแผ่นแบกหัวสิงไคลัดห้วย ขี่รถตามทาง มันไปไสบักขอดน่ะ ลุกแล้ว
ลุกแล้ว บ่ไปไผไปคาดบ่ขอด เบิดเงินซื้อบัตรก่อนเพิ่นว่า ไป
มันเขาชวนหาฉัน
ปลาตลาด
เอา เฮาซื้อบ้านนี่เด้ ซื้อมาถุงหนึ่งนะ ยายก็มาปิ้งกินเมื่อคืนนี่ ก็เหลือเท่านั้นแล้ว ถุงหนึ่ง 40 บาท 4 ไฮ่ กล้า 100 กว่า พี่น้อง ซุเพิ่นลกกล้าได้ 130-40 นี่แหละพี่น้องจ้า กะคู่หนึ่ง 5 บาทเนาะ ทางบ้านเฮาจ้างกันพี่น้อง
36 หาไว้ 40 เหลือปีหน้า
มึงดูพี่น้องเอ้ย ขนาดลกกล้ายังมีเผื่อได้นี่ บ่ฮอดก็ให้เผื่อ
ปีหน้าเพิ่นสิแถมให้10
ปีหน้าสิแถมให้10ว่าซั่น
ไอ้ทองลูกทองดำไม่กินอ่ะ
ไปลูกกับมันมาดาวมาสิ
สิตกไว้แต่หัวปีโลดปีหน้าก็ได้กะก็สิตกให้มันพอโลดมันจั่งบ่ได้ไปแก่
เฒ่าคนนี้สิมา
เฮาสิโอ้ยสิเฒ่าอีสังคือเก่าหั่นแหละ ชอบมันกว่า
ต่อปันเจ้าเตว่าอะไรเอ้ยเจ้าคือยังคือเก่า
อลีได้เห็นยามใดคือว่ายังคือเก่าอยู่ เออ เฮาเห็นแต่ยังน้อยเจ้าก็แบบนี้
นั่นแหละยังว่า
เฮาเฒ่ามากก็ยังคือว่ายังซ้ำเก่าอยู่
ไปหาอย่างที่ว่าเขาบอกอีคือเก่าเขาว่า คือเก่าจ้ายังเฒ่าลงเฒ่าลง
ลูกหาหกคนพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่
ยิงสี่ชายสอง
เฒ่ากว่า
ใช่พูดได้แต่งเมียเอง
ฮะ
ลูกชายข่อยวะเขาบ่แต่งมันจะคน
อลีบ่
เขาไปหาเงินได้เขาแต่งเอง
จะแม่นคูณ
เพราะเขาได้
จะแม่น
7,000
จะแม่นคูณเนาะ
เลือกกินหัวกิน
เป็นได้พอดีอยู่ตามมักถั่วนะ
พอดีพอดี
ตอนเพลจักเพิ่นสิเอาหยังสู่กินเนาะพอแพ็กกัน กินไก่อีกก็ไว้ติเนาะ
คือเก่า
กินเยอะไก่
กินปลาหั่นแหละจ้ะ
ไก่
มันข้างกินไก่
ฮะ
มันข้างกินไก่
มันจังตอดไว้ กินยอดลำข่ากับป่นกับปลาแดกมกเท่านั้นแหละซั่นน่ะ ยอดลำข่าบักหลายๆนึงค่ะ
อย่าบอกแล้วตำหุง มาหุงมันสิใส่ไก่อีกนะ
<laughs> เฮ็ดซื้อบักหุ่งว่านนี่ว่าแล้วมันสิแกงไก่ใส่บักหุ่งให้กูกินอีกซะ
ว่ากินท้องเสือตอด
พอดีแท็กจนไปปลุกเอาเคยหลาซื้อน้ำมัน มาดูดน้ำต่อของแนวน้ำมันเบิด
เอาแต่ปีที่แล้วเนาะ
ฮะ
เอาแต่ปีที่แล้ว
สะออนอยู่หักพังเบิ่งแบบ
ดูใช้นางเลยน้ำเขามา
เฮาว่าคันพ้นบ่มากก็สิดูดใส่
เออกิน
ดูดใส่เป่งไล่ไปแล้วเนาะเอื้อยเนาะ
กูบ่ได้ดำเลย
เออ
ยังได้แนวกับปูกินหนาเนี่ย
สิได้อยู่ดอกแนวข้าวปลูกก็ได้
ดำแล้ว
เว้าพื้นเนาะเอื้อยเฮ็ดหน้าน่ะยากไปคู่ปีเนาะ
เนี่ย
จักมันเป็นหยังพ้นผ้า
นี่ก็เจ๊งเจ๊งเจ๊งมาก
เนาะพ้นผ้าจักเป็นอะไรยังวะ
ได้บ่10เมตรเจ๊งเจ๊งมา
แต่เก่านะคันยามนี่มาน่ะพ้นเนาะ ตะกี้น่ะอันนี้จะแม่นหยัง
เจ้าที่7ถึงคน60
ให้ก็เดือน4เดือน5ขี้ดินควรกลุ่ม
กระบากระบอล่างเอามากินข้าวไปด้วยนะ
เขาใช้มือ
<laughs> เฮาหนึ่งข้าวซองหัวเช้านี่กินได้สิขึ้นไปมาอีก ทีมงานบ้านน้องโน่พี่น้องมาสองมื้อเนาะ บ้านนี้นะปีหน้าผู้ได้จังเจอกันปานนี้ว่าเอามื้อนะว่าปีหน้าจังเจอกันเพิ่นแล้วเพิ่นยังเจอกันอีกอยู่ ก็สิเจอกับเจก็สิเจอกับแบบ
เมื่อก่อนมาบ่แม่นมาหาคนพอ
ก้าเจดำเรือพี่น้องเนาะ เพราะว่านางบ่เอาแล้วแจตัวนั้นน่ะนางเอาลงใส่แต่ไหใหญ่แล้วนางก็สิปาแล้วนางสิลงตาลุ่ม เรือก็เลยกระเทินซะก็เลยมาจูบน้ำต่อเอาเรือ 4ไฮ่
เสือเสือลอยปลายผม
เสียก็เห็นแล้วนะ
ฮะ
เห็นแล้วเสือคุณนั่งนั่นพวก
กูเสือเสียก็เห็นแล้วนะ
เห็นอยู่ไส
ตัวงามงามเห็นอยู่ปากกล้วยโตะ
สิมาดำนาว่าไปเข้าป่ากล้วยเขาจนเสือเสียพี่น้องเอ้ย
ปลาสไลด์
มาคอมเจ้าบัวบ้าน
ไปเก็บหมักสไล
มาเจ้าอยู่มันมาสไลด์นะหัวเขาน่ะ
ปาน ปานนี้ว่าบ่เสียนะในหนในสวนเพราะว่า
อืม ผ่านบ่าเขาไปมา
มาโหดชวนเช้าเนี่ยเอาเหาะแน่ๆชวนน่ะ
<laughs> เบิ่งเด้อบักม่อนกินแนวกินเด้อมันแสงนะบักม่อนนะ
เอาเหาะแน่ๆชวนเสือไผเด้วะ กูเสียหยาว่านคือบ่เห็นเหรอ
<laughs>
ของคนเขาน้ำลังเขาเสียหยาเด้
มันไปเสียตอนไหนมันไปเสียยามมื้อเช้า
เออ
กูไปเขาน้ำลัง
เออเฮาเขาน้ำลังอันเฮาเขาก่อนเจ้า
อืม
อืม
มื้อนี้บ่มีแจ่วปลาแดกให้แม่บักดำจ้ำพี่น้องบ่ทันละจี้ จี้แล้วแล้วบ่ทันละตำ
อืม
จุเพิ่นมาก่อนก็เลยตำบักถั่วให้จ้ำ
แก้ว
ก่อนลง
ผู้อื่นมาฮื้อว่างไงไปคือกิโล
ไปขุด
ตำมันไม่สม
ไปขุดทางใด
หักหวย
ขุดมาให้เด้อจัก100โต
อืม
ตัวละร้อยเลย
โอ้ยบ่กิน
บาทโอ้ย
บ่กินกี้แม่มันแหละตัวละ100
อืม เอามาก็ไม่แล้วใช่จะเปลี่ยนตัวละบาท
<coughs>
โอ้ยังไงตัวละร้อย
หยังก็
ตัวละร้อยอดกินนะเนาะ
อยู่ในปากซองนะไปเลาะมื้อนั้นน่ะเขาใส่ถาดหั้นเด้
อืมอืม
ถาดละ50,000ก็หลายเติบอยู่ได้หักมีตั้งแต่ก้นขาวๆสิแม่นจิหล่อเซบ่
อืม ที่หล่อเต้
อืม หักบ่แซ่บเอื้อยเฮาลองซื้อกินล่ะ
เออมันอยู่ก้นขาวๆกับบ่แซ่บคือที่รอเฮาได้
อืมแม่บ่ขอดบ่แซ่บ
อืม
ลองซื้อมากินเทื่อหนึ่งฮ้อว่ะ จักเป็นจั่งใดแบบ
แบบปลาของนะเนาะ
มันจืดๆเอื้อย
อืม
มันบ่มีรสชาติ
มันจะแบบปลาของปลาเซ่นะเนาะ
แม่น
แดกปะซี่
มันก็บ่แซ่บคือปลาคองเนาะปลาเซก็ได้
เต้ของเขาเลี้ยงให้เจ็บสอดวันสูงตัวบ้า
กฐินกับพ่อก็ลงดำนาพี่น้อง
มันเป็นทำ
ลงดำนาท่า แม่บักดำบักดำลุกได้แล้วบ่ พุ่นน่ะ ห้องอีดำว่าแม่บักดำน่ะโทรมาบักดำน่ะตายแล้วว่าซั่นบักดำมันลุกบ่ได้บักดำตายแล้ว FC ว่าน้องดำตายอีหลี <laughs> อ้าวก็เขาเว้าหยอกกันว่ะ
ว่านี่ก็ไปเตะเปาะ
<coughs> โพู้นวานนี้ก็ไปเตะต่อ
เจ็บท้อง
มันสิตายอิหยัง
อืม
ของแม่มันเว้าใส่มันมันนอนบ่ลุก
ไปบอกทุกคนนอนยังหนอ
<laughs> แฮ่งก็ยืนเอื้อยอย่าเว้าหลาย
ใช่
อ้าว พวกนี้กินหมาดีๆนะหายตาย
โอ้ยเขาแหงยืนได้ เขาแหงยืน
ไม่ตายนะบักอันเขาว่า
เนาะแหงยืน
แบบเขาขี่รถไปนะเอาเช็ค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 มันสิตามจอมันสิลง
อืม อืม
บ่ลง
บ่อยากตายเด้บ่อยากตายเด้บ่ตาย
ตาย
มันไม่บาลานน้ำเย็นๆเนาะ
หายน้ำซะเด้อมันกินบ่ได้เด้อขนาดนั้นนะ
หายเลยนะ เนี่ย จอกเป็นแก้ว
น้ำก็สั้นพอแขกว่ะ คันสิดูดสหายทั้งแคมของน้ำนี่นะมันสิขึ้นหรือบ่หรือว่าแนวใดสั้นลงแฮง มันอยากเบิดแหล้วเนาะ ดูดเบิดถุงเลย
น้องมวยเขาเฮ็ดทางเนินๆแบบเขาไปจบของ บ่เลิกนะ
อืม
ทางเนินๆ ของสาวต้น
เต็มน้องบอกของเพิ่นน่ะ
ไป
ของเพิ่นน่ะ
ของบ่เลิกมีได้หมอ
แต่ว่าเต็มน้องบอก
หมดนะ
ในเฮ้ยจูบไป
มันบ่มีห้องกวดเขาห้องเอาน้ำเขามันบ่ได้เต็มได
มันสิเอาหยังมาเต็มหนองบ่ห้องแน่อ้อมเบิดที่
เออ มันบ่มีทางน้ำไหลเข้า
ของสาวต้นนะใส่ท่อนะ
ยินบ่ของเฮาก็สิหลายนะพอแขกกล้วยนะหนทางเขาใดคันซะบ่ได้มีน้ำนะยาย มันกล้วยนะหนทางเขา
บ่ไหนไม่จะออกกันจะออก
ไป
ตรงยางมันปดเพาะ
กระตาคือน้อยแท้ซะยายมึงดูพี่น้องกินแล้วก็
ยัดกอกยาลงไปกะเต็มแบบ
กินแล้วก็เคี่ยวหมากคาบอันเพิ่นสิอมไว้อย่าเบิดมื้อได้เนาะ
เบิดมือแล้วจนจะกินน้ำหมดแล้ว
โธ่
คำเดียวเบิดมือ
คันดำหน้ากะเบิดหมัดจังเงยว่าซั่น อีต่วนจนยอม
เบิดมาแล้ว เพิ่น
มากิน
ถือลงน้ำเด้ออ้ายขวด
มากินในบางหลา
ดำได้
น้ำนะ
มามา
เพิ่นน่ะ
ถือลงน้ำเด้อได้อีต่วนมาหาสิให้มันหิวกระติกน้ำแข็งลง
สาวเย็นนั่นดำหน้าเป็นปั๊บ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 
เบิดเลยได้นานนะ
เด้ผู้ไปหิวมาแล้วอ้ายซะ
ไปดำจึกปัดไปซึ่ง
ผู้ เด้นั่นๆๆนะข้างรถเฮานะ
ข่อยบ่เทิงอย่างนี้นี่ ข่อยบ่เทิงจอกยาข่อยบาปเด้อ
ซึ่งบักหึง
<laughs>
กูได้สี่หาต้นเพิ่นยังปกลงบาดนี้เฮ็ดบ่ทันกูตี
ยินบ่แมวคอด FC นะมาเม่นอดบ่ได้นะ อันมาเม่นว่าเฮานะ อันบ่คือเก่าบ่ไปบ้านสีเขียวบ่มึนตาบ่ว่าคันของก็ไปซื้อเช้าซื้อเที่ยงซื้อแลงว่ะ
อืม
จอบตั้งแต่สิมาเว้ามาจับผิดว่ะเฮาก็เม่นเพิ่นไป
อืม
เออของแท้คันผู้สั่งน่ะมันหักสั่งแม่บ่คอด
มีประตู
นะ
เด้ในศาสตร์ปืดเอาติอ้ายในศาสตร์ปกอยู่นะ ทั้งเส้นทั้งซื้อว่ะไปซื้อน่ะก็ได้
หลายคนบ่คือกัน
เออมันบ่มื่นตาซ้อมจอบเว้า
ใจบ่คือกัน
อันว่าม่านละบ่คือเก่าม่านละหยิ่งเพิ่นว่าเฮาน่ะท้องละหยิ่งเพิ่นว่าเฮาบ่คือเก่าเพิ่นว่า
มันท้องอี
ก็ท้องอีหลี
เกี่ยวมากินมะเขือที่
อัน
ก็เคี้ยวเฮ้ย
เฮ้ยบ่เกี่ยวอะติ
อืม ก็อมไว้คือกู
เอาเขี่ยมา
อมไว้
เมื่อคืน
ยำกระจุกกระจุก
ยายจีนะเลาเคี่ยวติ ฮะ บ่ได้เคี่ยวหมากเลยบ่
ไปโคกนำกัน แม่เฒ่าแอเลาเคี่ยว
เออ หากบ่ได้ห่อแม่นบ่
แต่งอยู่หากบ่ได้เคี่ยวอีหลี
ไปโคกนำกัน เลาก็เคี่ยวมื้อสองค่ำ ยังกูกินข้าวเพลแล้วก็พากันเคี่ยว ก็ปั้นข้าวเช้าอยู่โคกก็พากัน
เจ๊หนวดมาจักโมงเมื่อคืนนี่
นำหลังเฮาเมือ
เออ เพิ่นดำนาบ่มื้อนี้น่ะ บ่
เฮ้ย ข้าวนี่
นำหลังเฮา
บ่แม่นบ่คอด
เขาคือ
เพิ่นดำนาอยู่มื้อนี้น่ะ เพิ่นบอกให้เฮาไปเอากล้าเพิ่น ในตะกร้าเพิ่นมัดไว้น่ะ 20 กว่ามัด เฮาว่าบ่ เอาไว้ดำโลดเจ้ เออ ดำก็สิเมือแต่ดำ หลังจากทางนาน่ะสิจูบดำ เพิ่นว่าสิจูบดำ
ได้ยินแต่ว่า
เพิ่นเว้ามื้อ
ถามพ่อ พ่อจักจูบได้อยู่ เพิ่นว่า มึงสิไปจูบอยู่ไส จูบให้ลูกป้า
เออ เพิ่นบอกให้เฮาไปเอามาดำโลด เพิ่นว่า คันเจ้าสิดำก็ไปจูบดำโลดเจ้ว่า เพิ่นไปรับจ้างมื้อวานนี่พี่น้อง เจ๊หนวด รับจ้างบ้านอัน
เขาคือมาค่ำแท้ยังวะ
ว่าขึ้นค่ำมาค่ำตั๊ว นี่นะมาเคาะก็ได้
มันสิบ่ได้กินแก่เกิดแก่จับบ่
จะค่อยเฮ็ดติ มันได้กินแก่ตับแก่
อย่ามาเว้าเด้อ อย่ามาเว้าเด้อ แล้วแล้วก็แล้ว แล้วก็ขึ้นตะเว็น
ขึ้นตะเว็นน่ะ มันผ่าบ่ได้ซอง
บ่ได้ซอง ไว้ใส่บ่ผ้าให้ เออ 2 โมงปลาย
พุ่น ดูพี่น้อง สิเฮ็ดเล่น ย่านบ่ได้ซอง มึงดูน่ะ คนนั้นความขวาง
ของเขา
สิหัวซะดอก
มันคือมาอย่างนี้อย่างนี้
ผ้านั่งเฮ็ดหยัง
บ่ยาย ข่อยเห็นสายแอวอยู่หั่นน่ะ ไปเก็บใส่ดู จะว่าได้เด้น่ะ ผ้าในเหล็กน่ะ ห้องน้ำเฮาน่ะ รถเข็นน่ะ ถามพ่อบักแท็ก เออ เอาลงเลยซะ ไปเก็บสายแอวให้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าอันเขาเจ้าถิ่มไว้นะหั่นน่ะ อันเห็นนุ่งแต่สิ้น ได้แล้ว
จักหน่อยก็ยืมนุ่งสิ้น
จักหน่อย
เจ้าก็เอามาใส่อีกนี่นะ
มาแล้วเจ้าจะเก็บใส่ยาย เจ้าเห็นอันของเจ้า เจ้าเก็บใส่ ดีอยู่บ่ฮะ
มีให้
เด้ ตัวนี้ก็
เฮาบ่ใส่ เฮายัง
เออ
แอวเฮ็ดกะอย่างนี้
ไปเก็บภาพมาเพียงส่ำนี้พี่น้อง
บักดอนก็เอาแต่แอว
พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
ได้ยอดมัน